สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่หมู่บ้านคีรีวงนะครับผม ไฮไลท์ก็คือเป็นสะพานแขวน แล้วก็มีลำธารน้ำนะครับ เป็นเมืองหมู่บ้านนี้จะมี โอบด้วยหมอกและหุบเขานะครับผม ดูครับนักท่องเที่ยวเล่นน้ำกันสนุกสนานมีความสุขมากเลยครับผม ครับ ลำธารก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนไกลๆนู่นมีคนให้อาหารปลาด้วยครับ ปลาเยอะแยะเลย เห็นไหมครับ มีการให้อาหารปลาด้วย สุดยอดครับสุดยอดสวยงามครับสวยงาม